เอาละครับผมก็กราบสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel เช่นเคยนะฮะในวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับทำคลิปเอ่อ HayDay Let's Play ให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกเนาะนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะมาบอกวิธีการเอ่อเพิ่มถาดขายของเนาะนะครับซึ่งเอ่อมีหลายๆคนเนี่ยสงสัยมากนะครับอ่ะเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายนะครับว่าการเพิ่มถาดขายของนั้นเนี่ยทำยังไงนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมเนาะเราต้องเอ่อมีบัญชี Supercell ไอ ดี ก่อนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้สมัครนะครับบัญชี Supercell นะครับเพื่อทำการเชื่อมฟาร์มของคุณไว้นะครับให้รีบไปเอ่อสร้างบัญชีแล้วก็เอามาเชื่อมได้เลยเนาะนะครับเพราะว่าแบบเวลาเราลบเกมไปอะไรอย่างนี้นะครับเวลาเราจะกลับมาเล่นใหม่อะไรอย่างนี้นะครับฟาร์มเดิมเราก็จะยังอยู่เนาะนะครับยังอยู่ในอีเมลที่เราใช้เชื่อมนั่นเองซึ่งถ้าเกิดว่าคุณสมัครบัญชี Supercell เสร็จแล้วเนี่ยคุณลองกดบวกนะครับไปที่เอ่อตรงนี้เนาะนะครับเนี่ยตรงที่ผมชี้อยู่ตัวนี้นะครับเมื่อคุณกดไปนะครับเขาก็จะให้คุณเนี่ยทำการเพิ่มเพื่อนเนาะนะครับทำการเพิ่มเพื่อนในบัญชี Supercell นะครับต้องเอ่อบอกไว้นะตรงนี้ว่าระหว่างเพื่อนใน Supercell ไอ ดี นะครับกับเอ่อเพื่อนในเกม HayDay นะครับมันคนละส่วนกันเนาะนะครับซึ่งเพื่อนในเกม HayDay เนี่ยนะครับมันจะเป็นเพื่อนในเกม HayDay เท่านั้นเนาะนะครับแต่ถ้าเป็นบัญชี Supercell ไอ ดี นะครับเพื่อนในบัญชี Supercell ไอ ดี เนี่ยมันจะเป็นเพื่อนแบบว่าเหมือนกับเพื่อนในเฟซอะไรของเราอย่างนี้เนาะนะครับเพื่อนใน Facebook อะไรแบบนี้นะฮะนี่แหละครับบัญชี Supercell นะถ้าเกิดว่าเราเพิ่มเป็นเพื่อนกันในบัญชี Supercell เนี่ยเอ่อถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมอื่นในบัญชี Supercell นะครับในค่าย Supercell นะนะครับมันก็จะเห็นกันหมดเนาะนะครับอย่างเช่นอ่ะผมเอ่อเพิ่มนาย A นะครับนาย A เป็นเพื่อนกับผมในเอ่อบัญชี Supercell นะครับสมมุติเอ่อผมไปเล่นเกมเอ่อ Clash of Clans นะครับหรือว่า Brawl Stars นะครับเอ่อซึ่งเป็นเกมในเครือของเอ่อ Supercell นะครับเอ่อนาย A เนี่ยก็จะเห็นผมนะครับนาย A ก็จะเห็นผมในเอ่อในบัญชี Supercell นั้นนะครับผมถ้าเกิดว่านาย A เนี่ยเล่นเกมเอ่อตามที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้เนาะนะครับอะไรประมาณนี้นะครับคือมันแบบว่าเอ่อมันเป็นบัญชี Supercell ไอ ดี อะครับคือมันจะเชื่อมแบบเชื่อมทุกเกมของบัญชี Supercell ไอ ดี เลยนะครับซึ่งเอ่อถ้าเกิดว่าเราเอ่อเล่นเกมอื่นเนี่ยแล้วเราใช้บัญชี Supercell ไอ ดี เดียวกันเนี่ยนะครับมันก็จะเชื่อมกันหมดเลยนะครับระหว่าง HayDay Clash of Clans เอ่อ Brawl Stars นะครับ Clash Royale อะไรแบบนี้นะครับคือมันเชื่อมกันทุกเกมเลยนะครับในเครือของ Supercell เนาะนี่แหละครับก็คือเอ่อข้อแตกต่างระหว่างเพื่อนในสมุดเพื่อนนะครับกับเพื่อนในเอ่อบัญชี Supercell นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มถาดขายของนะครับเราก็ต้องเอ่อเพิ่มเพื่อนในเอ่อ Supercell ไอ ดี เนาะนะครับนี่ครับมันก็จะมีสองทางเลือกนะครับให้คุณเอ่อ add กันนะฮะก็จะเป็นเอ่อแบ่งปันลิงก์เนาะนะครับนี่ครับแบ่งปันลิงก์ก็จะเป็นการแบบว่า Copy ลิงก์อะไรแบบนี้นะครับเพื่อเอ่อแชร์ไปสู่ภายนอกนะครับซึ่งเอ่อเดี๋ยวลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งไว้ให้ที่ด้านใต้คลิปเนาะนะครับสำหรับเอ่อฟาร์มนี้เนาะนะครับสำหรับฟาร์ม Let's Play ของผมนะฮะสำหรับใครที่อยากจะเป็นเพื่อนของผมในเอ่อ Supercell นะครับแล้วก็อยากจะเพิ่มถาดขายของอะไรแบบนี้นะฮะก็สามารถเพิ่มมาได้นะครับแล้วก็เอ่อคุณสามารถทิ้งลิงก์ของคุณเนี่ยไว้ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้นะครับในคอมเมนต์เนาะนะครับก็กดแชร์แบ่งปันลิงก์ตรงนี้มานะครับเนี่ยครับกดคำว่าแบ่งปันลิงก์แล้วก็กด คัดลอกเนาะแล้วก็มาคอมเมนต์คลิปผมนะฮะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่จะ add กันอะไรแบบนี้นะครับเพื่อที่จะเพิ่มฐานขายของนะฮะคุณก็สามารถไปกดลิงก์เพื่อเพิ่มกันได้เลยนะครับเนาะนั่นแหละครับก็เป็นวิธีการเพิ่มถาดขายของเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะนะครับอ่าประมาณนี้เลยก็ฟาร์ม Let's Play HayDay ของผมนะฮะก็เปิดโอกาสแล้วนะครับให้คุณเนี่ยได้ add <laughs> ฟาร์มผมมาเนาะนะฮะเพราะว่าบางคนก็อยากจะเพิ่มถาดขายของใช่ไหมครับซึ่งผมเข้าใจอยู่เนาะนะครับบางคนอยากจะเพิ่มถาดขายของอะไรนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งเออคลิปนี้ก็เปิดโอกาสแล้วนะครับก็ทำตามที่ผมบอกนะครับสามารถแปะลิงก์ไว้ที่ด้านใต้คลิปนี้เนาะนะครับแล้วก็เออสามารถ add ผมมาได้เนาะนะครับในบัญชี Supercell นะนะถ้าเกิดว่า add มาแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับซึ่งถ้า add มาแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปกดรับก่อนนะครับคุณผู้ชมเนาะนะมันจะมีเอ่มเลขนะครับผมเลขหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงคำว่าเชื่อมต่อแล้วนี่แหละนะครับถ้าเกิดว่ามีคน add มาเนาะนะครับมันจะมีเอ่ม มันจะมีคน add มาอยู่ตรงนี้เนาะนะครับในทางด้านของข้อความตรงนี้นะครับคุณก็กดรับไปเนาะนะครับและ คุณก็จะเป็นเพื่อนกันนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณ add เป็นเพื่อนกันแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นมาในรายชื่อเพื่อนตรงนี้เนาะนะครับและมันก็จะเห็นเอ่อการออนไลน์ออฟไลน์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าบัญชีไหนออนไลน์อยู่กำลังเล่น Hay Day อยู่อะไรแบบนี้ก็มันก็จะขึ้นคำว่าออนไลน์นั่นเองนะครับอะไรแบบนี้นะครับนี่ครับเกมของเอ่อในเครือ Supercell นะครับก็จะมี Hay Day นะครับมี Boom Beach มี Brawl Stars มี Clash of Clans นะฮะมี Clash Royale นะครับอะไรประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับเกมในเครือของ Supercell ไอ ดี นะครับประมาณนี้นะฮะก็สำหรับใครที่อยากจะเพิ่มฐานขายของนะฮะก็สามารถ add มากันได้นะครับเนาะแล้วก็เออเลื่อนไปดูที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เนาะนะครับเผื่อมีเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับมาเอ่อคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันเนาะนะฮะก็สามารถไปกดไป add ไปอะไรกันได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเออวิธีการเพิ่มถาดขายของเนาะนะสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มถาดขายของนะฮะซึ่งเออมันก็เป็นกฎใหม่เนาะนะครับแต่ก่อนเนี่ยเราต้องเพิ่มเพื่อนใน Facebook ใช่ไหมครับเออเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เขาได้เอา Facebook ออกไปแล้วนะฮะก็ได้เอาบัญชี Facebook เนี่ยออกไปแล้วเนาะเนี่ยเพราะมันมีปัญหาเยอะมากนะครับในการเชื่อมต่อ Facebook อะไรแบบนี้นะฮะเกมเขาก็เลยตัดปัญหาโดยการเอาออกไปเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราไม่มีทางที่จะเชื่อม Facebook ได้อีกแล้วนะฮะใครที่เอ่อบัญชีที่เชื่อม Facebook ไว้นะฮะแล้วก็กลับมาเล่นเนี่ยนะฮะก็ไปหาดูคลิปใน YouTube เอานะครับมันมีคนสอนอยู่นะครับแล้วผมก็ไม่อยากจะสอนเท่าไหร่เพราะว่ามันมีปัญหาเยอะมากนะครับบางครั้งเนี่ยผมสอนไปแล้วเนี่ยมันก็เกิดข้อผิดพลาดแล้วคุณทำไม่ได้คุณก็จะมาคอมเมนต์ในคลิปผมอีกนะครับว่าทำไมผมทำไม่ได้ทำไมหนูทำไม่ได้เลยอะไรแบบนี้นะครับติดขัดตรงนั้นตรงนี้อะไรแบบนี้นะครับผมขี้เกียจไปตามแก้ให้เนาะนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยผมก็อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงเนาะนะครับเพราะว่าผู้ติดตามมันก็เยอะขึ้นนะครับแล้วก็คนคอมเมนต์ก็จะเยอะขึ้นนั่นเองเนาะนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะไปติดตามได้นะครับผมก็ขออภัยจริงๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะกลับมาเล่นนะฮะแล้วก็มีปัญหาในการเชื่อมต่อ Facebook ไม่ได้อะไรแบบนี้นะฮะก็นะครับให้ทำใจนะครับผมแล้วก็เริ่มเล่นใหม่ตอนนี้ยังไม่สายเกินไปนะครับเพราะว่าเกม Hay Day เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยมันเล่นง่ายขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมนะไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยมันมี Farm Pass ด้วยนะครับสำหรับใครที่เอ่อมีเงินนะครับก็สามารถเติม Farm Pass ไปเนาะนะครับและเลเวลคุณจะอัพเร็วขึ้นนะฮะและคุณก็จะได้เงินมาเร็วขึ้นนั่นเองเนาะนะฮะก็ ฟาร์มพาร์ทเนี่ยนะครับเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะนะครับใครที่เติมเนี่ยก็จะได้รับสิทธิประโยชน์นะครับได้รับ อี เอ็กซ์ พี นะครับได้รับพวกเงินเนี่ยเยอะแยะมากมายเนาะนะครับในสำหรับส่วนของฟาร์มพาร์ทตรงนี้นะครับโอเคนะครับก็ในคลิปนี้ก็คงต้องมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย